สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำวาฟเฟิลกันค่ะ สำหรับวาฟเฟิลของเราวันนี้นะคะ เราจะทำเป็นไส้ กล้วยหอมช็อกชิพนะคะทุกคน อันดับแรกก็คือเทแป้งลงไปก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากล้วยหอม หั่นใส่ลงไปนะคะ เขาบอกว่าไส้นี้อร่อยมากค่ะทุกคน กล้วยหอมกับช็อกชิพนะคะ เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลย กล้วยออกหวานๆแล้วก็ช็อกชิพออกขมนิดๆนะคะทุกคน รับรองค่ะเมนูนี้อร่อยมากนะคะ เราก็หั่นกล้วยลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ช็อกชิพลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบเลยค่ะ ออกมาก็จะรสหวานๆขมๆนะคะทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยมาก ใครยังไม่เคยกินไส้นี้นะคะ ลอง ลองกินนะคะทุกคน รับรองจะติดใจค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยแป้งทับลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็สุกแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับไส้กล้วยหอมช็อกชิพของเรานะคะเพื่อนๆ อร่อยมากทานร้อนๆยิ่งอร่อยเลยค่ะ